สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบกับผมพี่แบงค์นะครับ อยู่ในช่องตากล้องรถไฟและรถบัสนำเที่ยวนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟอยุธยานะครับ วันนี้เป็นวันปิยมหาราชนะครับ ก็คือ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกแปด รถจักรไอน้ำแปซิฟิก แปดสองสี่ และ แปดห้าศูนย์ ยินดีต้อนรับสู่อยุธยานะฮะ
มาแล้วครับ
โปรดลงสไลด์จากขบวนครับอีกสักครู่ขบวนรถจะเข้าเทียบในชานชาลาที่หนึ่งตีราคาหน้าสถานีนะครับอย่าเดินข้ามผ่านไปมาระหว่างชานชาลาที่หนึ่ง
ขบวนรถจักรไอน้ำ แปซิฟิก ที่เก้าศูนย์หนึ่งต้นทางกรุงเทพหัวลำโพง ไปทางอยุธยานะครับ
ตีราคาหน้าสถานีนะครับถอยออกห่างจากเส้นสีขาวสีเหลืองด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยครับ
ตอนนี้กำลังจะเข้าสถานีอยุธยาแล้วครับ ในชานชาลาที่หนึ่งนะครับ
ห้ามข้ามนะครับถอยออกห่างจากเส้นสีขาวสีเหลืองด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของท่านนะครับ
ในวัน นี้เป็นวันปิยมหาราชของในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับ
วันนี้พิเศษเลยครับ มีพวงมาลัยติดหน้ารถจักรด้วยนะฮะ
อีกสักครู่ขบวนรถจะเข้าเทียบในชานชาลาที่หนึ่งตีราคาหน้าสถานีนะครับโปรดลงสไลด์จากขบวนด้วยครับขอห่างจากเส้นสีขาวสีเหลืองด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยครับขอห่างจากชานชาลาด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยครับ
เออโหสุดยอด นี่ จัดมาเลยตู้ เจ อาร์ เนี่ย
โอ้โห เดินนี้นะครับ มีพ่วงจากเฉพาะอีกสองคันนะฮะ
เออ เจ อาร์ เว้นคันท้าย ไอ้ส่วนของ
ที่สามนะครับโปรดลงสไลด์จากขบวนเลยครับ
มีขบวนรถธรรมดาที่ สองหนึ่งสองจากตะพานหินไปทางกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ
สีขาวสีเหลืองนะครับเพื่อความปลอดภัยครับ
ใช้รถจักรอัสตอมนะครับ โอ้วันนี้เครื่องเดิมนะฮะ เครื่องเดิม
มาแล้วครับขับรถธรรมดาที่สองหนึ่งสองต้นทาง
อัสตอมหมายเลขซีซีศูนย์เจ็ดนะครับ
สะพานหินไปทางกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ใช้รถจากอัลต้าเบอร์ สี่สี่ศูนย์เจ็ดนะครับ
อันนี้เครื่องเดิมนะครับ อันนี้เครื่องเดิม
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารมีความประสงค์เดินทางเข้าสถานีกรุงเทพหัวลำโพงกับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหนึ่งสองต้นทางสถานีตะพานหินปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงมีตั๋วโดยสารกับขบวนรถที่เตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านจะรอการโดยสารในชานชาลาที่สามครับขบวนรถจะเข้าเทียบในชานชาลาที่สาม
ขบวนรถจักรไอน้ำนะครับ จะทำการสับเปลี่ยนที่สถานีอยุธยานะครับ เอ้ย ล้อดิ้นครับ ล้อดิ้น ล้อดิ้น นำโดยบสสหนึ่งสองเจ็ดห้านะครับ ไอ้เหี้ย บอรถจักรเฉพาะนะครับ มีสองคันนะครับ หมายเลขหนึ่งสามหนึ่งและหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ หมายรถ เจ แอล West นะครับ หมายหมายเลขหนึ่งสองสองนะครับ และปิดท้ายโดยหมายเลข สองศูนย์ห้านะครับ